เห็นหมู่เห็นคณะ ละหลวมในธรรมในวินัยเหมือนกับไม่มีความเคารพในผู้เป็นศาสดาเลยเกินครูเกินบาเกินศาสดาลูกรับได้เหรอถ้าลูกเป็นคนดีถ้าเป็นพระดีลูกรับได้เหรอหลวงพ่อจะถามเลยทุกคนนี่นะ เวลาเราพูดก็ด่าเราอย่างเดียวด่าเราอย่างเดียวว่าว่าหมู่ว่าคณะว่าครูบาอาจารย์ ว่าหลวงปู่ไปประจบคฤหัสถ์ คฤหัสถ์เขาดีหลวงปู่ก็ว่าดีที่ ถ้าคฤหัสถ์เขาไม่ดีหลวงปู่ก็ว่าไม่ดีที่ พระดีหลวงปู่ก็บอกว่าดีพระไม่ดีหลวงปู่ก็บอกว่าไม่ดีที่หรือว่ายังไงเราไม่ได้ยกตนข่มท่านนี่ หัดเทศให้มันดีหน่อยที่หลวงพ่อน้อย เทศเมื่อไหร่ก็ยกตนข่มท่านว่าตัวเองเลิศตัวเองประเสริฐหลวงปู่ไม่ได้ว่าหลวงปู่เลิศหลวงปู่ประเสริฐสักทีหลวงปู่ยกพระวินัยขึ้น นั่นน่ะถ้าดีก็ดีตามพระวินัยนี่ พ่อตัดยังไงพ่อสอนยังไงก็พึงตามตามนั้นที่หรือเจ้ายังไงหรือพวกเราเนี่ยนะ อันนี้เดี๋ยวเราเราไม่อยากจะไปยุ่งกับทางโลกนะที่พูดนี่แต่ว่าเราเห็นเขาฆ่าพ่อเราเราก็ยอมเราก็รับไม่ได้ เราไม่ยอมรับนะ เกินครูเกินบาเกินศาสดา เป็นผู้วิเศษเกินศาสดา ระดับไหนล่ะ ระดับเป็นครูเป็นบาของพวกเรา ก็ไม่เห็นว่าพระองค์นั้น ทำเพื่อพระองค์ทำเพื่อลูกเพื่อหลาน เห็นก็จะสร้างเหรียญตั้งแต่สมัยพุทธกาลที่ ใช่ไหมล่ะ อืมจะหลักนั่นจะหลักนี่เป็นเหรียญของพระพุทธเจ้ารุ่นนั้นรุ่นนี้มาที่ ทำไมพระองค์จึงไม่ทำล่ะ ถ้าพระองค์ทำนี่จ้างพวกเธอก็ไม่ได้ ทำอะไรเลยนี่นะ ก็ในความเมตตาพระเมตตาของพระองค์ครอบครอบไปหมดแต่ลูกนี่จีมันเป็นลูกอปีลูกทรพี ลูกอกตัญญู เราไม่เคยเห็นที่บอกว่าเป็นผู้ที่เป็นลูกยอดกตัญญูเลยอาจจะมีแต่เรายังไม่เห็น พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านออกมาท่านก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ใช่ไหมล่ะ ส่วนมากก็ไปเกาะข้างๆแล้วก็ดูอยู่ตอนแรกเอ้าทำไมพ่อแม่ครูอาจารย์จึงไม่ออกมาเพื่อ ให้คนเข้าใจธรรมะบ้าง ทำไมจึงมาสอนให้อุบาสกาหลงแต่สิ่งนี้ เรื่องของเรื่องมันตอนแรกเราก็แล้วแล้วเราก็ไม่ได้สนใจละเราก็จะเข้าป่าเขาเขาตายตามป่าตามเขารูปเดียวตามที่เราได้ตั้งเจตนาไว้ เออใครจะเป็นใครจะตายก็จะร้องให้น้ำตาไหลนี่ใครจะไปตกนรกของไม่ก็แล้วแต่เรื่องของใครเรื่องของมันเรื่องของเราก็คือเรื่องของเรานะหลวงปู่คิดอย่างนี้นะเราจะเข้าป่าเข้าเขาจนถึงวันเราสิ้นลม ไม่อยากยุ่งทางโลก ก็ได้แค่นี้แหละครูบาอาจารย์ก็แค่นี้ นั่นน่ะ สิ้นหลวงปู่มั่นไปแล้วก็จบไปแล้ว ยุคสมัยใหม่นี่ก็เออเป็นอย่างนั้นอย่างที่ลูกเห็นนั่นแหละ นี่ที่บอกคุณพ่อพูดถึงเรื่องพระต้องปาราชิกโดยที่ตัวเองว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษเป็นคณาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่เป็นครูเป็นบาผู้ที่มีศีลธรรม แค่นี้ทำไมจึงไม่คิดเลยอ่ะไม่นึกไม่ถึงไม่ตองเลยว่าตัวเองทำอะไรลงไปอ่ะ หรือเจตนาลามกจะกระเปรตแล้วนี่ใช่ไหมล่ะเจตนาจะไปลักของคนนั้นคนนี้ก็แล้วก็แล้วก็ไปเอาจริงๆขโมยของเขาจริงๆอ่ะ นั่นแหละคือจบสิ้นเลยด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจพร้อมหมดตรงนั้นนะ มันก็ลงปั๊บตรงนั้นจะว่ายังไง ถ้าเขาบอกมาฟ้องร้องว่าพระประเทศไทยเนี่ยไปขโมยดินของเขาเราจะว่าไงหลวงปู่จะถาม น่าละอายไหมถ้าหลวงปู่ถ้าหลวงปู่เป็นพวกท่านทั้งหลายหลวงปู่แทรกไปดินหนีแล้วเนี่ย ขายขี้หน้าพระพุทธเจ้า ศาสดา เออก็เรียกว่าอะไรล่ะศาสดาสอนดีแต่ลูกเร็วๆตามๆมันไม่ถูกลูกนั่นนะพอเราพูดขึ้นก็เราผิดหมดเราผิดหมด เขาถูกคนเดียว <laughs> เวลาจะต้องการกินอะไรโทรไปแล้ววันนี้เอาปลาซาเดอร์ปลาชะโดเดอร์หรือเอาปลานั่นปลานี่ก็ว่าไปแล้วก็นั่งอยู่นั่นน่ะ เอาขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์น่ะ ถึงเขาจะเป็นญาติหนึ่งถึงเขาจะปวราได้ไว้หนึ่งแต่ท่านทำไมจึงไปสั่งให้เขาฆ่าอย่างนั้น แล้วออกชื่อเอ่ยชื่ออาหารด้วย นรกทุกคำกลืน เหมือนตา เขียวตาแดงกลับใส่เราเลยเนี่ย ฮะนั่นบ้าเหรอ ครูบาอาจารย์พระกระทำมานี่สัตว์เราเห็นไหมล่ะ ยังไงไปอยู่คนเดียวโน่นในป่าในเขาโน่นอย่ามายุ่งกับหมู่ ขอโอกาสแม่ครูอาจารย์ผมก็อยู่คนเดียวอยู่แล้วอยู่รูปเดียวอยู่แล้วนะ แต่นั้นมันผิดมันก็บอกว่าผิดที่แต่ให้ผมว่ายังไง แล้วก็ได้บาตรได้กดแล้วก็ไปแล้ว เจอแต่แบบนี้ สมควรไหมล่ะสมควรแก่สมณเพศหรือไม่ ผู้มีปัญญา ฟังแล้ว ก็ คงจะไม่คิดอกุศลกับหลวงปู่นะ ไม่ใช่ว่าหลวงปู่ไปมาจับจ้วงครูบาอาจารย์หมู่คณะอะไรนะ ไม่ได้ไปมาจับจ้วงครูบาสุปจิกานะ หรือไม่ไปใส่ร้ายคนนั้นคนนี้หรือไปยกย่องคนนั้นคนนี้หรือไปเลียแข้งเลียขาบาสุปจิกาหรือไปชนิดจะบอกว่าปทุสลายตระกูลของตัวเองหลวงปู่ไม่มี ไปประจบคฤหัสถ์ไม่มีเราพูดตามความเป็นจริง เวลาเขาดีก็ต้องบอกว่าเขาดีเวลาเขาไม่ดีก็ต้องบอกว่าเขาไม่ดีสิ นั่นเรื่องของเรื่องมันแต่ยังไงเขาก็ดีกว่า พระเราที่ทำตัวเร็วๆซ้ำๆเอาเงินกฐินเอาเงินผ้าป่าไปเปย์สาวนั่น เห็นไหมล่ะ ฝังไว้ในดินเป็นกี่ร้อยล้านล่ะเอ้ากี่พันล้านล่ะ เงินของใครล่ะ ก็เงินของอุบาสกอุบาสิกาเขามาทำบุญ แล้วเราเป็นเนื้อนาบุญไหม เป็นต้นบุญไหมนั่นเรื่องของเรื่องมัน มันเป็นเนื้อนาบาปที่มันเป็นต้นบาปที่ น่าเกลียดไหมล่ะเสียดายไหมล่ะ เวลาพวกเรารู้ภายหลัง ใจมันก็เศร้าหมอง โอ้ยกูนึกว่ากูได้กราบพระครูบาอาจารย์ผู้เลิศผู้ประเสริฐกูได้กราบหมาตัวหนึ่งเห็นไหมล่ะ ทานไปร้อยล้านพันล้าน หมดหายเกลี้ยง เออก็ไม่ได้ว่าเพียงพูดให้ฟังแค่นั้นแหละความพึงพอใจของใครของมันแต่เพียงพูดให้ฟัง เรื่องหลักธรรมหลักวินัย เรื่อง ของพระ ที่คิดว่าตัวเองบริสุทธิ์ กลับต้องปาราชิกโดยไม่รู้ เป็นประกาศจากจ้วงคนนั้นคนนี้ ว่าคนนั้นคนนี้ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ตัวเองกลับไม่ดีถึงขั้นระดับขาดจากเป็นพระ นั่นเรื่องของเรื่องมัน บวชอุตริมนุษยธรรมไหมล่ะ เพราะเพื่อหลังของขังขายนี่ รุ่นนั้นบ้างอารุ่นนี้บ้าง เลือดประเสริฐถ้าใครได้ไปแล้วเหนือกรรม มีในคำตอบพระพุทธเจ้าเหรอว่าเครื่องรางของขลังเหนือกรรมได้